เซตนี้เขาจะมีของมาให้เต็มกล่องเครื่องมือเลยนะครับ ไม่ใช่ได้แค่กล่องนะครับ จะได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นกล่องแบบโลหะนะ นี่นะฮะสิ่งที่เขามีมาให้ดูดิครับ ให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะมีชุดประแจปากใต้ ชุดบล็อก ชุดไขควง ชุดคีม ตลับเมตร คัตเตอร์ จริงๆผมไล่ไม่หมดหรอก เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยเขาให้มาในเซตนี้เซตเดียวเลยครับผม ส่วนวัสดุนะครับก็ถือว่าโอเคครับผม จากที่ผมสัมผัสดูนะ เนื้องานของวัสดุเนี่ยก็ถือว่าดีครับผมค่อนข้างมั่นใจเลย ผมบอกไม่ถูกอะต้องสัมผัสเองนะสำหรับกล่องเครื่องมือตัวนี้นะครับเขาสามารถพับได้นะค่อนข้างสะดวกเลย เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็เปิดออกเวลาเก็บเนี่ยก็พับเก็บนะครับคือมันค่อนข้างสะดวกนะทุกคนและไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับอย่างเช่นไปซื้อกล่องแล้วก็อุปกรณ์มาเสริมอะไรประมาณเนี้ยคือมันครบชุดอยู่แล้วครับและตอนเวลาใช้งานเสร็จเนี่ยก็พับเก็บประมาณนี้นะครับไม่ต้องรกบ้านนะส่วนพิกัดเนี่ยผมหาให้แล้วนะครับ